ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับสิพาพี่น้องมาหักหน่อไม้โจดด้วยครับวันนี้ ได้ถุงผ้าคุยมาครับ ไปมาหลุนมาให้กำลังใจน้ำกันเด้อครับ เบิร์ระบอกกรนี่ มามามา หน่อไม้โจดครับมานำมาพี่ ก่อนทั้งพี่ ตรงนี้ครับ นอกไงหนึ่ง เพื่อนบอกสูตรเนาะครับว่าหักเอาเลยเพื่อนว่า ไงเลย โอ้โหเสียงไหม ดังชั่วชั่วเลย เอาทีดินอนหนึ่งไหม ว่าเห็นนะครับ ดังชั่วชั่วเลย โอ้เดี๋ยวหน่อย พี่ มาพี่ครับ ครับเดี๋ยวก็ได้เต็มเหมือนถุงผ้าเลยแหละครับ เต็มถุงผ้ามันนี้กสิผ้าพี่น้องเมื่อปอกหน่อไม้ครับเนี่ยพ่นสีรับช่วงต่อเป็นคนปอกหน่อไม้เองครับ แล้วก็สีให้กวดแล้วก็ไปหนึ่งในกระปิดครับไปพอกันที่เพื่อนพุ่นละครับ
จ้าสวัสดีจ้า ถ้าพี่น้องมาจักหน่อไม้เลยปอกหน่อไม้แล้วแล้ว
เดี๋ยว
เฮ็ดเนาะ
ปอกก็เรียบร้อยครับนี่เด้หน่อไม้โจด
ปอกแล้วได้ได้ถุงผ้ายังได้แต่ซ้ำ
ถุงพายหนึ่งเด็กไปซ้ำหน่อยหนึ่งครับ ประมาณจะกวดนี่แม่
ประมาณสี่ขวดห้าขวดนี่ล่ะ
มา มา
ขวดละหม้อแกงคนได้นี่
ไปหายังมือนี่
ฮะ
ได้ยังมือนี่
ได้เห็ด
ได้เห็ด
เอามาหนึ่งฝากพี่น้องไว้แล้ว พี่น้องก็อยากคือเพื่อน้องก็ได้ นี่อันอันมันหน่อยแน่เขาก็เฮ็ดเป็นนอลงโลดนี่นี่
หน่อไม้อัดขวด แล้วสิอัดขวดไว้ให้แหล้วพากันเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดก็แม่
อันนี้เฮาก็อัน เอาถุงพลาสติกมาพับใส่ปากมันนี่
อืม
อันนี้ก็เอายางมาฮัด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 แน่นๆขวดมันก็สิแวบลงหน่อยๆเองได้บัดนี้
บ่
แวบลงยังแต่ขวดน้อยๆเป็นขวดน้อยๆ
เก็บไว้ได้กินโดนบ่นี่
ห่วยฮอดขวบมันก็ยังได้กินอยู่ มันสิบ่เน่าบ่หยังนะ
ถนอมอาหารเนาะ
บ่สมเออมันบ่มี มันบ่มีน้ำเฮาลงไปบ่ต้องเอาน้ำใส่เดี๋ยวก็น้ำหน่อไม้มันก็ออกมาในขวดนี่ล่ะ มาแต่พึ่งเฮ็ดเบิ่งปีกายเด้นี่
ได้ผลบ่
โอ้ย ได้ผลแกงก็แซ่บ
พอดีไปหาหน่อไม้โจดมาครับก็เลยให้ยายพลเฮ็ดไว้ อยู่นี่ประมาณจักขวดบ่แม่
ประมาณห้าขวดนี่ล่ะ
ได้แล้วครับขวดแรกครับ ขวดแรก
ปาดกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อต้มไว้จืดๆล่ะ ก็คือหน่อไม้ต้มเรานี่ล่ะหอมพู้นเด้ หอมคือหน่อไม้ต้มใหม่ๆเดี๋ยวปาดกิน สั่นให้มันเลี่ยงลง
เดี๋ยวจะเบิ่งวิธีต้มครับ อีแม่สิต้มไว้ให้บ่นี่แม่
อืมสิต้มไว้ให้
สิไปนอนนา
อืม
<laughs>
สิบอกวิธีหัดพร้อม
นอนนาไปเก็บเห็ดแต่เช้าเด้
<laughs> เฮ็ดเห็ดก็ห่าลางมื้อก็ได้ห่าลางมื้อก็บ่ได้เห็ดก็ได้ <laughs>
นี่ครับจัดสวนใหม่ครับ นี่งามบ่ครับ อยากโชว์นะ อยากโชว์ต้นไม้อะนะ <laughs>
น้ำมันก็สิออกมานำหน่อไม้นี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินได้เด้อจ้า
หน่อไม้หยังแหน่เฮ็ดได้รึได้เฮ็ดได้เบิดเลย
ได้หมดหน่อไม้ไผบ้านหน่อไม้สังไพร จักตอนน้อยน้อย แหลบลงโลดต้มเอาบัดนี้ ต้มใส่ปิด
อันนี้ปอกสดๆบ่ต้องล้างเนาะ
ต้องล้างมัน
สะอาดอยู่แล้วครับ
เอาเอาเอาน้ำใส่มันอันนั้น มันอยากบูด มันส้ม
นะได้แล้วสองขวดครับ คนงานสองขวด เอาละครับได้หกขวดพอดีครับ
วิธีเฮ็ดหน่อไม้ของยายพล
ใส่เฮ็ดจั่งใดแม่มันยามมันสุกแล้ว
<laughs> คันปึ๊บแม่นบ่
อือถ้ามันสุกแล้วแม่นบ่นี่
คันคันมันสุกแล้ว อือ ให้เอาถุงตัวนี้ใส่ปากมันสองถุง
อืมแล้วก็มัดเลยแม่นบ่
อืมกวดมันก็สิออดหลอดลงดอกนี่มัดจั่งซี้
มันสิแวบ
อืออือ มันก็สิแวบลงกลมออดหลอด
อืม
ให้ฮัดแน่นๆก็แม่ฮัดนี่
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มัดแม่นบ่ตอนนี้
บ่บ่ทันได้มัดตอนนี้เอาไปต้มซะก่อน
อือเอาไปต้มซะก่อน
ให้มันสุกซะก่อน คันเราไว้ถ้ากินยามนั้นมันก็บ่ส้มนะ ก็สิ
หกขวดครับ
ได้หกขวดเลยมื้อนี้
<laughs> ต้มนี่ไงบ่ลอยแม่นบ่
บ่ลอยมันมันอันแหย่กันเด้เอามา
อ๋อ มัดใส่ลงข้างนอก ถือไว้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง สิเฝ้าไว้ให้ดอก
เอา มันบ่หลายขวดบ่ฮึ
นะเอาขวดน้ำมาเติมเอา จั่งเอามาใส่เอาจั่งซี้แม่นบ่
เออเอา เออเอาเอาขวดมาใส่ให้มัน
นี่
พอดีกันกับปิด
ต้มจั่งซี้ต้มโดนบ่
ก็โดนเติบอยู่ล่ะจนกวดมันแวบลงกะว่ามันสิจืด
จัก อ๋อ
มันก็สิฟดในกวดพร้อมเด้
อ๋อ
มันก็สิฟดในกวดพร้อม
นี่ครับ <laughs> เอาขวดซุ่มนั้นออก เบิ่งขวดใดน้อขวดนี้วะเบิ่งขวดนี้ ต้องระวังอย่าให้อั่น น้ำเข้าขวดนะครับในพ้นว่า เด้ผลงานเรา มันก็จ่อยเข้าอีหลีมันมันมันบีบเข้าเบิดนี่ครับ หน่อไม้ อัดขวดครับ <laughs> แต่ว่ามันมันสุกคันเบิดครับรอรอปากขวดเลยรอปากขวดอยู่ นี่ตอนข้างนี้ข้างล่างสุดแล้วเหลือตอนนี้ เสียวลงต้มมาอีกหน่อยนึงครับ ก็สิเป็นมื้อเช้าพุ่นล่ะครับมื้อเช้าจั่งสิได้อั่น หัดปากขวดไว้เนาะ อ่าฮ้อนฮ้อนมาเอาลงเอาลงต้มมาอีกครับ ซ้ำซีลซีลอากาศซีลสูญญากาศออกข้างในบ่มีอากาศเลย อากาศออกเบิดครับ นี่ครับ ผลงานหน่อไม้อัดขวดครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ได้หกขวดครับมื้อนี้ ไปหามาไปแบกหน่อไม้มาครับนี่ มาไปอัดขวด อันนี้ที่เห็นอยู่รอบๆนี่สิเฮ็ด คลิปก๋วยเตี๋ยวเด้ครับนี่มีเครื่องปรุงเต็มเลยครับ ต้มหม้อข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วครับไป จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่อยู่ร่วมกันจนจบครับคันมักก็กดไลค์ให้แหน่เด้อครับกดไลค์ให้แหน่กดแชร์นำคันมักอีหลีกดติดตามพร้อมครับคลิปหาหน่อไม้ครับไปหาหน่อไม้โจดนำกันมื้อนี้ โอ้ ย่างเมื่อยเลยครับแบกถุงหน่อไม้ก็ว่าซั่นเด้อครับจั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ